โอเคครับ เรามาดูกันนะครับใน Thermodynamics 101 นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Diesel Cycle นะครับ ซึ่งเป็นวัฏจักรที่เราวิเคราะห์ภายใต้ ในอุดมคติของเรานะครับ ก็คือตัดไอ้พวกอะไรที่มันยุ่งยากออกไปนะครับ คิดกระบวนการที่มันง่ายๆเนาะนะครับ คือ process ของตัวดีเซลเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 process เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ 1 ไป 2 นะครับ 1 ไป 2 เขาบอกว่าเป็น isentropic compression เนาะผมบอกแล้วว่าไอ้วัฏจักรดีเซลเนี่ยมันเป็นการอัดอากาศเข้าไปให้มีความ ร้อนนะครับพออัดเข้าไปอากาศเข้าไปเนี่ยกระบวนการเนี่ยเกิดความร้อนแล้วก็ อุณหภูมิของอากาศที่โดนอัดเข้าไปเนี่ยมีค่าสูงกว่าจุด อุณหภูมิของจุดวาบไฟของเชื้อเพลิงนะครับ ก็ทำให้มันเกิด ประกายไฟแล้วก็การเผาไหม้ขึ้นมาเนาะซึ่งกระบวนการ 1 ไป 2 เนี่ยเขาเรียกว่า isen นะครับ isentropic compression นะครับ เอาย่อๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ 2 ไป 3 นะครับ ชื่อว่ากระบวนการ constant pressure heat addition นะครับ ก็ constant นะครับ P นะครับ heat แล้วก็ add นะครับ โอเค constant P heat addition คืออะไรนะครับ ก็คือการให้ความร้อนด้วยความดันคงที่นะครับ นั่นเอง constant แปลว่า คงที่นะครับ ต่อมากระบวนการจาก 3 ไป 4 นะครับ คือกระบวนการ isentropic expansion นะครับ การขยายตัวแบบ isentropic เนาะก็คือ entropy มันเท่ากันนะครับ Expand อันนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ได้อยู่แล้วแหละเนาะมาถึง ใครดูมาถึง episode ที่เนี่ย80กว่าแล้ว อันนี้ก็ต้องแม่นอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเนาะ แล้วก็ 4 ไป 1 ครับ เราก็เดาเลยมันต้องเป็น constant นะครับ pressure heat rejection นะครับ ก็คือการนำความร้อนออกเนาะ โอเค Heat rejection นะครับ reject ออกไปนะครับ reject ออกไป ตรงนี้ขอนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น volume นะครับ ไม่ใช่ pressure ตรงนี้เป็น volume โอเค ถ้าเรามาวาดกราฟมันจะได้รูปแบบไหนนะครับ ก็ไล่ตามกระบวนการก็คือวาดกราฟเป็น P กับ V diagram นะครับ เริ่มต้นที่กระบวนการที่ 1 นะครับ กระบอกสูบเนี่ยยังมีปริมาตรเยอะอยู่ยังไม่โดนอัดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เริ่มกระบวนการที่ 1 พอโดนอัดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับฟื้บเข้าไปนะครับ อุณหภูมิไม่ใช่อุณหภูมินะครับ ความดันสูงขึ้นนะครับ ความดันสูงขึ้นอะไรสูงตามครับ ก็อุณหภูมิก็สูงตามด้วยนะครับ ไปถึงกระบวนการที่ 2 ก็คือ isentropic compression เนาะนะครับ อันนี้เป็นเส้น isentropic นะไอเส้นตัวนี้นะครับ เส้น isentropic ต่อมาเขาบอกว่าเป็นการรับความร้อนด้วยความดันคงที่นะครับ ก็เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ รับความร้อนมา ฝั่งนี้รับความร้อนนะครับ มี Q in เข้ามานะครับ แล้วก็มันก็มีการขยายตัวครับฟืบขยายตัวมานะครับ ก็เป็น isentropic expansion นะครับ เป็นกระบวนการขยายตัวเนาะ อันนี้ 3 นะครับ ไป 4 สุดท้ายแล้วนะครับ กระบวนการของเราก็จะมาจบจาก 4 ไป 1 เนาะ ก็มีการคายความร้อนออกไปนะครับ ก็ rejection ออกไป นี่ ก็เป็นจบกระบวนการของตัวดีเซลนะครับ วัฏจักรดีเซลเดี๋ยวเหมือนตัวผมจะบังนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์ในตัวของสมการที่เราจะต้องใช้กันนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้เนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ